ระทึกเสี่ยเจ้าของฟาร์มพลาดตกลงไปในบ่อที่มีจระเข้กว่า เก้าสิบ ตัว ใน Facebook Page ได้มีรายงานภาพวันที่ ยี่สิบหก เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบสาม เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่เมืองเสียมราช เจ้าของฟาร์ม อายุ เจ็ดสิบ ปีครับ เดินเล่นในช่วงเช้ากับภรรยา บริเวณริมบ่อจระเข้หลังบ้าน ตามคำบอกเล่า ภรรยาได้กลับเข้าบ้านก่อน ชายวัย เจ็ดสิบ ได้ใช้ไม้ไผ่ไล่จระเข้ในบ่อ แต่จระเข้งับไม้ไผ่แล้วก็สะบัดทำให้ชายวัย เจ็ดสิบ นั้นตกลงไปในบ่อจระเข้ จากนั้นผู้ที่เห็นเหตุการณ์ได้เรียกให้คนเข้ามาช่วย ภรรยาและลูกได้เข้าไปไล่จระเข้ออก แต่ไม่สามารถจะช่วยชีวิตเขาไว้ได้ ทั้งนี้มีรายงานว่าในบ่อดังกล่าวมีจระเข้อายุประมาณ สิบถึงสิบสอง ปีจำนวน เก้าสิบ ตัว ซึ่งทางญาติได้เตรียมทำพิธีทางศาสนาแล้ว สนใจติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี วินัย หนึ่งแปดสองห้าสี่เก้า หรือส่งทางอีเมล ที ดับเบิลยู เอส ออฟฟิเชียล หนึ่งแปดสองห้าสี่เก้า แอท จีเมล ดอท คอม